มาดูห้องสมุดสุดคลาสสิกกัน คลิปนี้ดีมากๆเลย ท้ายคลิปมีข้อคิดดีๆเฉียบๆของพี่โอ๊คที่เป็นเคล็ดลับในการสะสมของเก่าเพื่อการสร้างบ้านครับ
ห้องนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำเป็นห้องสมุดได้
อืม
นะครับ อันนี้ก็มีการดัดแปลงให้มันดูสนุกสนานมากขึ้น อย่างเช่น พื้นข้างในเนี่ยแทนที่เราจะเป็นพื้นไม้
ครับ
นะฮะเราก็ทำเป็นพื้น หินอ่อนลายตารางดำขาว ซึ่งจริงลายนี้เนี่ย เขามีใช้มาเป็นร้อยร้อยปีนะฮะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราดูบ้านตึกสมัย รัชกาลที่ 5 ก็มีการใช้สไตล์ตารางแบบนี้นะครับ อันนี้ผมได้ไอเดียมาจากบ้านจิมทอมสันก็ทำนะฮะ
โอ้ก็พี่ออกแบบเองอะไรเองหมด
ก็คือเราก็ไปดูเราชอบแบบไหนเราก็มาบอกช่างเราว่าเราอยากได้แบบนั้นนะฮะพัดลมใหม่นะไม่ใช่พัดลมโบราณ
อ๋อแต่พี่ก็เอามาแต่งเข้ากับบ้านหมดเลยอะครับ
ใช่ครับ ก็คือเราก็มา
อืม
mix and match ได้
โอ้โห
นะฮะจะนอนเอกเขนกบนเตียงจีน
ครับ
นะฮะ ก็นอนอ่านหนังสือได้นะครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ยของสะสมอีกแล้วเอามาไว้นี่
อันนี้เป็นโมเดล นะฮะอาคารหลังหนึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าที่ไหน
ของไทยนี่ใช่ไหมครับเป็นโมเดลก็เลยเอามาอะไรนะ
ของไทยเนี่ยแหละครับของไทย แบบพวกศาลาการเปรียญอะไรพวกนี้ป่ะฮะ
ศาลาเอาไว้เรียนสักอย่าง
นะฮะ
นะครับเหมือนกัน โต๊ะที่วางนี่ก็ของโบราณเหมือนกัน
ของโบราณฮะนี่จีน
โบราณทุกชิ้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นตู้หนังสือ
ครับ
เปิดเสร็จเสียบได้
โอ้โห
จริงเสียบเข้าไปได้อีก อาจจะฝืดหน่อยแน่
อ๋อไอเดียแบบนี้มีมาแต่โบราณแล้วนะครับที่เปิดขึ้นมาแล้วซ่อนประตูเอาไว้ข้างบน
ครับ อันนี้ผมก็ตั้งใจเป็นห้องหนังสือก็ต้องหาตู้หนังสือก่อน
อ๋อ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้คืออย่างผมเนี่ยอาจจะ ง่ายนิดหนึ่งเพราะว่าผมเป็นคนสะสมเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว
ครับ ครับสะสมหนังสือเก่าด้วยใช่ไหมครับ
นะ สะสมหนังสือเก่าด้วย แล้วก็อย่างเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเรามีเป็นโกดังเราก็ไปเลือกมา
ครับ
แต่สำหรับคนที่ อยากจะเริ่มสะสมเนี่ยบางทีไปเจออะไรเนี่ยก็ ถ้าชอบจริงๆก็ซื้อเก็บไว้ก่อนนะ เพราะมันอาจจะไม่กลับมาหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้เราซื้อ
อ๋อ เก็บไปก่อนเพราะว่าพี่โอ๊คไม่ได้เพิ่งสะสมนะครับสะสมมาต้องบอกว่าหลายสิบปีแล้ว
เก็บไปก่อน ครับ คือก่อนมีบ้านเนี่ยมีบ้านเรือนไทยหรือว่า
ครับ
ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ย ไม่ใช่ว่าผมทำบ้านก่อนแล้วค่อยหาเฟอร์นิเจอร์มาลงผม
ครับ
มีเฟอร์นิเจอร์มี chandelier มีพรมอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็พอเราทำบ้านมันก็ง่ายสำหรับผมเลยว่าผมจะเลือกอะไรมา
อ๋องั้นถ้าเป็นความคิดผมก็คือหาของข้างในก่อนดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวบ้านค่อยว่ากัน
ใช่เพราะบางทีเนี่ย
ครับ
โอ้จับพลัดจับผลูเราได้บ้านดีบ้านโบราณมาแต่พอไม่มีของที่มัน ควรค่ามาแต่งเนี่ยหรือของถึงยุคมาแต่งเนี่ยมันก็ทำให้
ครับ
คุณค่าบ้านเนี่ยมัน drop ลง
อ๋อ
นะฮะจริงๆของตกแต่งภายในบ้านเนี่ยสำคัญ
ครับ
นะครับของโบราณไม่ได้แพงทุกชิ้นแล้วถ้าเกิดเราเอาพวกเฟอร์นิเจอร์ไทยนะฮะหรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเนี่ยมันไม่ได้แพงหรอกฮะ
ครับ
เผลอๆถูกโอ้ยพวกนี้บางทีถูกกว่าเฟอร์นิเจอร์แบรนด์เนมใหม่ด้วยซ้ำ
ครับ
นะฮะมาจากยุโรปเนี่ยใหม่ๆเนี่ย
แต่พี่โอ๊คจะบอกผมเสมอว่าจินตนาการให้ถึงพอเวลาไปดูของเก่า
ครับ ใช่ใช่
คืออะไรนะครับดู บางทีมันอยู่กองกองกันมันดูเก่าแต่ต้องนึกภาพให้ออกใช่ไหมพี่
ฮะ ครับ แล้วเราก็คิดให้คิดว่านะฮะอาจจะปลอบใจตัวเองว่ามันคือการลงทุนให้กับลูกหลาน
อ่า
เพราะว่าของแบบนี้เนี่ยมันมีแต่ราคาขึ้น
ครับ
นะฮะเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ที่มันเป็น พวกไม้อัดหรือว่าเป็นแบรนด์เนมเป็นอะไรเงี้ยทั่วไป
อ่าทั่วไปที่เราไปซื้อกันนะครับ
ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ราคาลง
อ่า
แต่อันนี้เนี่ยซื้อแล้วราคามันก็ขึ้นแล้วเราก็ยังได้ เสพงานศิลปะหรือได้ใช้จริงด้วย
ว้าว ของมันต้องมีแล้วล่ะครับ
อ่า
ก็จริงของพี่โอ๊คเขานะครับ งานเฟอร์นิเจอร์เก่าซื้อมาก็มีแต่ราคาจะขึ้น เพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆ อันนี้น่าคิดมากๆเลย เพื่อนๆว่าไหมครับ